พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
บัดนี้ได้เวลาที่ BVG พร้อมเปิดการซื้อขายแล้วค่ะ เรามาให้สัญญาณพร้อมกันเลยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอแสดงความยินดีกับบริษัทบลูเวนเจอร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนค่ะด้วยราคา หกบาทสามสิบห้า สตางค์และตอนนี้ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น หกสิบสองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ BVG ด้วยนะคะ
สำหรับ Blue Venture Group หรือ BVG นะจุดเด่นของเราคือเราเป็นในเรื่องของ backbone หลังบ้านของบริษัทประกันภัย ไม่ว่าจะเป็นประกันรถยนต์หรือประกันสุขภาพ ได้รับความไว้วางใจจากบริษัทประกันภัย ใช้บริการผ่านระบบกว่าปีละ สาม ล้านเคลมต่อปี แล้วเราก็ยังมีในเรื่องของตัวเทคโนโลยีที่มีการต่อยอดเพื่อสร้างการเติบโตขึ้นในอนาคตรวมถึงเรายังมีแผนในเรื่องของการขยายธุรกิจออกไปในต่างประเทศ ด้วยความที่เราเป็น InsurTech เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเซลได้ง่าย ประกอบกับเรื่องของตัว Data ที่มีการบริหารจัดการผ่านตัวระบบเรา ก็จะช่วยให้เราต่อยอดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ได้ดียิ่งขึ้น และจุดที่แข็งแกร่งที่สุดก็คงเป็นเรื่องของ network ของคู่ค้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบริษัทประกันภัย อู่ศูนย์บริการ ร้านกระจก ร้านอะไหล่หรือแม้แต่โรงพยาบาลที่เกี่ยวข้อง ก็จะทำให้ในเรื่องของภาพรวมในการให้บริการก็จะมีการครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็สามารถให้บริการกับผู้ประกันได้อย่างดีเยี่ยมเราจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องของการพัฒนาตัว เอ ไอ ซึ่งในตัว เอ ไอ เนี้ยก็จะมาต่อยอดจากเทคโนโลยีปัจจุบันของเรา อย่างเช่น เรามีในเรื่องของตัว เอ ไอ อยู่ทั้งหมด สี่ ตัวอยู่ใน roadmap เอ ไอ ตัวที่หนึ่งเนี่ยจะมาช่วยในขั้นตอนของการอนุมัติค่าซ่อมให้มีความแม่นยำยิ่งขึ้น แล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้น เอ ไอ ตัวที่ สอง เรียกว่าตัว เอ ไอ Estimate จะมาช่วยในเรื่องของกระบวนการแจ้งอุบัติเหตุให้สะดวกรวดเร็วหน่อยเนี่ยเวลาลูกค้าเกิดรถชนขึ้นมา มีแค่โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปไม่ต้องรอ surveyor เข้ามาที่เกิดเหตุ หลังจากถ่ายรูปเสร็จ เอ ไอ จะทำให้ทั้งหมด ไม่ว่าจะการออกใบเคลมในเรื่องของการตั้งสำรองในเรื่องของการจ่าย หรือแม้แต่ต่อยอดไปถึงในเรื่องของอู่ที่ไม่ต้องเสนอราคา นี่เป็นตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ยังต่อยอดไปเรื่องของ เอ ไอ ก่อนกระบวนการเคลมอีกก็เป็นเรื่องของการรับประกันก็เขาจะไปตรวจดูรถก่อนว่ามีบาดแผลเก่ามาหรือไม่ แล้วก็ตัวที่ สี่ ก็จะเป็นเรื่องของตัว เอ ไอ Automation Assessment ก็มาเสริมในของประกันสุขภาพช่วยพิจารณาเคลมในเรื่องของสุขภาพ ก็เป็นเรื่องของการนำเงินทุนไปใช้ในการขยายธุรกิจไปต่างประเทศ ส่วนที่ สาม ก็จะเป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการ ในส่วนของตั้งแต่ปี หกสิบสอง ถึงปี หกสิบสี่ เนื่องจากว่าเป็นช่วงสถานการณ์ตัวโควิด เพราะฉะนั้นธุรกิจเราเนี่ยเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับรถที่ที่ชน เพราะฉะนั้นเวลาเกิดสถานการณ์โควิดก็จะเกิดการล็อกดาวน์พอล็อกดาวน์รถไม่วิ่ง รถไม่วิ่งก็จะเกิดให้อุบัติเหตุลดน้อยลง แต่ยังไงก็ตามเราก็สามารถสร้างการเติบโตได้อยู่เฉลี่ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ซึ่งเราปิดไปที่ปี หกสิบสี่ อยู่ที่ สี่ร้อย ล้าน ในส่วนของตัว เก้า เดือน ตอนนี้เริ่มกลับขึ้นมาก็เราก็สามารถที่จะสร้างการเติบโตในแง่ของตัวรายได้ได้อยู่ แปดเปอร์เซ็นต์
ตัว Blue Venture Group เองอุตสาหกรรมนี้มา ยี่สิบ ปีแล้ว เราก็ยืนหยัดมาในความที่เราเข้าใจ culture เข้าใจวิธีการทำงานของของคนไทย หรือว่าใน Southeast Asia ซึ่งจะแตกต่างจากต่างประเทศค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้น ว่าเราก็อยู่ในการแข่งขันมาตลอด แล้วเราก็ยืนหยัดมาได้ ก็เจอการแข่งขันมาโดยตลอดนะครับจากโดยเฉพาะยิ่งจากบริษัทต่างประเทศ โดยเฉพาะยิ่งในคอนเซ็ปต์ของเราในการเป็น game changer นั้นเนี่ยเราก็ทำมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี
ราคาก็เหมาะกับปัจจัยพื้นฐานนะ มีส่วนหนึ่งที่อาจจะยังไม่ได้สะท้อนเข้าไปเรื่องของการเป็น New S Curve ที่เขาจะไปทำจากการระดมทุนนี้ในการขยายทำตัว เอ ไอ ต่อเนื่อง รวมถึงที่กำลังดูการเจรจาในการลงทุนในต่างประเทศ โดยใช้โมเดลธุรกิจเนี้ยไปขยายใน Southeast Asia ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับปัจจัยพื้นฐาน ในฐานะ เอฟ เอ เราก็มองว่าจุดเด่นแรกเลยก็คือเป็นแพลตฟอร์มกลางที่มีมาตรฐาน ซึ่งสามารถให้กับประกันเนี่ยเข้ามาใช้ทั้งประกันสุขภาพประกันรถยนต์แล้วก็แบบ
บริษัท
end to end หมายถึงตั้งแต่ต้นจนจบวงจรห่วงโซ่คุณค่าของอุตสาหกรรมเนี่ยใช้ได้ทั้งหมด ที่สำคัญก็คือเขามี Big Data Big Data ก็คือร้านอะไหล่ร้าน dealer ต่างๆ สี่พัน กว่าแห่ง ตัวนี้เป็นจุดสำคัญว่ามันไม่ใช่ใครที่จะเข้าไป connect กับกลุ่มนี้ได้ในระยะเวลาอันใกล้ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเหมือนกับ barrier to entry สำหรับคนที่จะเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้ก็จะเป็นไปได้ยากก็คือในเรื่องของ network network ที่เขามีนะคะ network ตัวนี้ก็คือแข็งแกร่งมากๆ ทั้งโรงพยาบาลกับคลินิกอีกประมาณ ห้าร้อย แห่ง ซึ่งระบบเนี้ยพอ connect ไปแล้วอ่ะมันมี switching cost การที่เขาจะเปลี่ยนไปที่อื่นเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก ดังนั้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของ recurring income ก้อนหนึ่งซึ่งมีความมั่นคงต่อไป ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องของการขยายโครงการในอนาคต ซึ่งก็จะมาต่อยอดให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตแบบ inorganic ขึ้นไปได้อีก
จากแผนของเราเรื่องของการขยายเรื่องของตัวธุรกิจตามเทคโนโลยีใหม่ๆที่เราวางไว้ เราก็เชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะสร้างการเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง เราก็มองว่าเราเป็น growth stock จริงๆ เราอยู่ในตลาดที่มีมูลค่ามหาศาล แล้วก็เราอยู่ตรงนี้มา ยี่สิบ ปี เรามี network ของคนที่ให้บริการตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็ตัวแพลตฟอร์มของเราเนี่ยนอกจากเป็น end to end ที่ครบวงจรแล้วก็ยังมีการพัฒนาเทคโนโลยีไม่หยุดยั้งด้วยความที่มันเป็น our own ไอ พี เนี่ยเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของเรา เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดตรงนี้ได้ ธุรกิจแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นธุรกิจที่การลงทุนแรกๆเนี่ยจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการพัฒนาตัวฟีเจอร์หลัก หลังจากที่มีตรงนี้แล้วในการที่จะได้ลูกค้า on top ขึ้นมาเนี่ยต้นทุนก็จะลดลงเป็นต้นทุนในเรื่องของการอาจจะเรื่องของ security หรือว่าในเรื่องของการ support ฉะนั้นจะทำให้ตัว margin พอถึงระดับหนึ่งที่ตัว product เนี่ยเริ่ม break even แล้วเนี่ยจะทำให้กำไรตรงนี้เติบโตขึ้นไปได้
เรามี Big Data เรามี Transaction ต่อปี เรามี Network เพราะฉะนั้นเนี่ย BVG จะไม่หยุดอยู่แค่ธุรกิจประกันภัยประกันชีวิตนะครับ เรายังมีแผนที่จะเข้าสู่ธุรกิจอื่นตาม filing ที่เราเขียนไว้นะครับ ในเรื่องของ Automobile ในเรื่องของ Healthcare แล้วก็ Financial Service ครับ ซึ่งเรามั่นใจว่าเรา Unique Value Proposition ของเราในการเข้าตลาดพวกนี้ต่อไปในอนาคตครับ